เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลไอ้มอส ยืมเงินสัก500หน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เอาไปเติมเกม จะเอาไปซื้อหนังสือ อ๋อไม่ ไอ้เจมส์ละกัน เอา แบตหมด ทำไมมัน สวยงี้วะ เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ เฮ้ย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  พี่ ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
จะขโมยเหรอ
ไม่ได้ขโมยนะคะ
ไม่ได้ขโมยอะไรแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็มันวางไว้อยู่ตรงนี้ก็เลย พยายามจะโทรหาเจ้าของค่ะเป็นเจ้าของ
โทรหาอะไรแบตมันหมด
ไม่ได้จะขโมยจริงๆนะคะพี่เห็นมันวางอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ
พี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ค่าตอบแทนที่พี่เก็บโทรศัพท์ให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่ได้พี่แม่ผมสอนมา ต้องขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
งั้นก็ แลกกันนะคะ
มันไปโมโหอย่างมาบัด อย่ามาวางนะ โอ้ นี่ไปเล่นหวยเถอะเนาะไอ้บัด ใหญ่แล้วเนาะ เล่นหวย
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 943508 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 943508 เจ้าหน้าที่จะเสี่ยง
บาบาดบาบาดขี้ดูหวยขี้ดูหวยรางวัลที่หนึ่งบาบาด บาบาด บาบาด ขี้ดูหวยบาบาด
ฮะ
ขี้ดูหวยฮันโน รางวัลที่หนึ่งบาบาดบาบาด
ถูกไอ้กะ ถูกหวยถูกหวย
ไปไปแลก
ไป
เงินรางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุกอะ
อู้เตกอะ
ไอ้เขาแปลงบอลใหญ่เนาะ
แน่นอนนะกะ หมู่คนส่วนใหญ่น่ะเวลาเขาได้เงินรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เขาจะขึ้นเงินรางวัลเลย แล้วก็เอาเงินไปใช้พร่ำเพรื่อ แต่เฮาเนี่ย เอาสตางค์มาแปลงไร่แปลงนา แปลงเป็นกำไรในอนาคต น่าจะอี้มันมั่นคงกว่า
โหไอ้ ลูกค้ากล้า ฮัลโหลครับ ครับผม อ๋อซื้อปลาเหรอครับ ครับครับเดี๋ยวไปรับที่หน้าบ้านนะครับครับ